ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยจากหัวข้อ Testnet Faucet ครับหรือว่าการเสกเหรียญหรือเสกเงินเข้ากระเป๋าของเราเนี่ย มันก็จะมี ลิงก์ส่วนของตัว Faucet ที่ผมทิ้งไว้ทุกคนใช่ไหมครับก็คือให้เข้าไปที่ลิงก์ GitHub เนาะแล้วก็ตรงส่วนของ Learning Smart Contract นะครับในหมวดหมู่ของ Testnet Faucet เนี่ย ผมได้แปะลิงก์ Chainlink Rinkeby Lobster ใช่ไหมครับในการหาเหรียญหรือว่าหาเงินเข้า wallet ของเรานะครับ แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปใช้บริการของตัว Rinkeby เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับมันขึ้นออฟไลน์นะก็คือมันปิดการใช้บริการชั่วคราวนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยมันเปิดให้เราใช้งานแล้วนะครับบางคนอาจจะยัง มีข้อสงสัยนะครับว่า ลิงก์ดังกล่าวเนี่ย มีวิธีการหา หาเหรียญนะครับหรือว่าหาเงินเข้า บัญชีของเรานะครับซึ่งทำงานภายใน Rinkeby Test Network ยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้ทุกคนใช้ส่วนของ Chainlink เนาะเพราะว่ามันเกิดจาก ตรงส่วนของ Rinkeby Faucet เนี่ยมันออฟไลน์ไปมันใช้งานไม่ได้ชั่วคราวนะครับตอนนี้มันมันกลับมาใช้งานได้แล้วนะฮะ ก็เลยให้ทุกคนไปใช้ส่วนของตัว Chainlink ใช่ไหมครับซึ่งมันได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช แต่ ต่อหนึ่ง request นะครับก็คือถ้าเราอยากจะได้ จำนวนเหรียญ หนึ่ง อี ที เอช เนี่ยเราต้องทำการส่งคำขอไปสิบรอบใช่ไหมครับถึงจะได้หนึ่ง หนึ่ง อี ที เอช มาใช้นะฮะ แต่ว่าตรงส่วนของ เอ่อ faucet dot rinkeby ตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมได้ แจ้งกับทุกคนไปว่ามันมันออฟไลน์ใช่ไหมมันใช้งานไม่ได้ชั่วคราวนะครับตอนนี้มันสามารถใช้งานได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะหา จำนวนเหรียญเข้าไปในบัญชีของเราได้นะครับแล้วก็รัน ใน Rinkeby Test Network นะครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดเลยนะครับอย่างเช่นอยากจะได้สาม อี ที เอช ต่อแปดชั่วโมง เจ็ดจุดห้า อี ที เอช หนึ่งวันนะครับ สิบแปดจุดเจ็ดห้า อี ที เอช หรือว่า Ether สามวันอะไรพวกนี้นะครับมีวิธีการหายังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับถือว่าเป็น part ทบทวนของ Testnet Faucet ด้วยนะครับโดยจะทำการหาเงินหรือว่าหาเหรียญเข้าไปใช้ในบัญชีของเรานะครับซึ่งทำงานอยู่ใน Rinkeby Test Network ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ตัว MetaMask นะครับจากนั้นก็เลือก Network นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น Ethereum Mainnet ใช่ไหมครับให้ทุกคนสวิตช์ไปใช้เป็น Rinkeby Test Network นะครับ จากข้อที่มันผ่านมาเนี่ยผมให้ทุกคนสร้าง Account ขึ้นมาสอง Account ใช่ไหมครับก็คือ Account หนึ่งกับ Account สองเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนสร้าง Account เพิ่มนะครับเป็น Account ที่สามสำหรับหา เหรียญเข้าไปใช้ภายใน Account ที่สามนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ทำงานอยู่ใน Rinkeby Test Network นะครับก็ทำการกด Create Account ได้เลยนะครับ ผมตั้งชื่อ Account เป็น Account สาม เลยตามค่า default นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะมีบัญชีนะครับอยู่ด้วยกันสามบัญชีเนาะ นะครับบัญชีที่หนึ่งมี สองจุดเก้าเก้า อี ที เอช นะครับบัญชีที่สองมี ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช และก็ บัญชีที่สาม ศูนย์ อี ที เอช นะครับแล้วศูนย์ Ether นั่นเองสิ่งที่ผมต้องการครับก็คืออยากจะ หา เหรียญนะครับหรือว่าหาเงินเนี่ย เข้ามาที่บัญชีที่สาม โดยจะให้ใช้อยู่ภายใต้ network ก็คือ Linkabit Test Network นั่นเองนะครับ จะทำอย่างไร ให้ทุกคนนะครับอ่ะขอเริ่มต้นที่จุดแรกเลยให้ทุกคนเข้ามาที่ลิงก์ GitHub ของผมครับแล้วก็ตรงส่วนของ Learning Smart Contract นะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่หมวดหมู่ Testnet Faucet ครับแล้วก็คลิกที่ลิงก์ที่สองครับก็คือ Linkabit กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งมันก็จะเปิดลิงก์ดังกล่าวขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นบอกว่า Faucet Offline เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันสามารถทำงานได้แล้วนะครับ โดยขั้นตอนนะครับขั้นตอนก็ง่ายมากครับเราต้องทำการ copy เอา ยู อาร์ แอล ของ Social Network ครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่า Facebook นะครับ เอาเข้ามาใส่ใน ช่อง Input ตัวนี้นะครับหรือว่าตรงส่วนของ Text Field ตัวนี้นั่นเองนะครับจากนั้นก็เลือกว่าอยากจะได้จำนวนเหรียญเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ ระบุอยู่ใน คู่มือการใช้งาน ของเว็บดังกล่าวนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับเอามาจาก Twitter ก็ได้หรือว่าเอามาจาก Facebook ก็ได้ ของผมเนี่ยผมจะใช้เป็น Twitter นะครับเพราะว่าผมมีบัญชี Twitter อยู่นะฮะ ไม่ต้องมามากดติดตามนะ อ่ะเราต้องมีบัญชี Twitter นะครับ พอมีบัญชี Twitter แล้วเนี่ย จากนั้นให้ทำอะไรต่อนะครับให้ทำการนำเอาส่วนของ address ครับที่อยู่ในบัญชีเนี่ย เอามา ทวีตนะครับหรือว่าเอามาโพสต์ภายใน Twitter นั่นเองนะครับของผมเนี่ยเป็น Account ที่สามเนาะผมต้องการอยากจะหาเงินเข้ามาที่ Account ที่สามนะครับซึ่งรันภายใน Linkabit Test Network นะครับให้ทุกคนเช็คดีๆนะว่าเลือก Network ถูกหรือเปล่านะครับและก็บัญชีที่ต้องการอยากจะโอนเหรียญเข้ามาเนี่ยเป็นบัญชีอะไร เราต้องนำเอา address ของบัญชีดังกล่าวมาใช้ นะครับผมอยากจะได้ เงินเนี่ย มาทำงานที่บัญชีที่สามนะครับก็คือ Account สามวันนี้ก็ทำการ copy address ของบัญชีที่สามมานะครับจากนั้นให้ทุกคนไปที่ Twitter ครับ ไปที่หน้าแรกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจากนั้นก็ทำการโพสต์ address ลงไปนะครับก็คือทำการวาง address ที่เราได้ copy มาก่อนหน้านี้ลงไปนะครับแล้วก็ทำการทวีต นะฮะอ่าอันนี้ก็คือขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยขั้นตอนที่สองอันนี้ผมขอเข้าไปที่บัญชีของผมเลยกันเนาะ นะครับบัญชีของผมเนี่ยไม่ได้มีการทวีตอะไรเยอะแยะนะครับตอนนี้เนี่ยผมทำการทวีตไป ตัวเดียวนะครับก็คือ address ที่ผมได้ทำการ copy มานะครับเอามาทวีตในเว็บ Twitter นะครับจากนั้นก็เข้าไปที่ทวีตดังกล่าวครับ อ่าเพื่อเข้าไปดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับบางคนอาจจะงงว่าให้เข้ามาทำไมให้ทุกคนทำการคัดลอกครับตรงส่วนของ ยู อาร์ แอล ครับ ที่อยู่ในตัว Twitter นะครับซึ่งเราเคยทวีต address ของบัญชีที่สามเอาไว้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะใช้บัญชีตัวอื่นก็ได้นะบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองก็ได้นะครับให้ทำการคัดลอกครับคัดลอกลิงก์ Twitter มานะฮะที่มันมีการทวีต address ของบัญชีที่เราต้องการจะโอนเหรียญเข้าไปนะครับในที่นี้เป็นเป็น address ของบัญชีที่สามของผมนะฮะ ให้ทำให้ทำการ copy มาเลยนะครับก็ไฮไลท์ทั้งหมดเลยนะครับกด Ctrl A ก็ได้แล้วก็ทำการกด Ctrl C หรือคลิกขวา copy ก็ได้ จากนั้นนะครับให้กลับมาที่เว็บ faucet dot rinkeby dot io ครับแล้วก็ทำการวาง social network ยู อาร์ แอล ลงไปนะที่ทำการจัดเก็บ Ethereum address เอาไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับผมจะเลือกเป็นสิบแปด Ether นะครับทับ สามวันใช่ไหมอ่ะสิบแปด Ether สามวันนะครับ มันยังไม่สามารถใช้งานได้เราต้องทำการวาง address ลงไปก่อนนะฮะขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนแรก ทำการทวีต address ใช่ไหมครับขั้นตอนที่สอง copy ที่อยู่ของทวีตดังกล่าวมาขั้นตอนที่สามเอามาใส่เอามาใส่ในนี้นะครับขั้นตอนที่สี่เลือกว่าต้องการอยากจะได้จำนวน เหรียญเท่าไหร่นะครับของผมเลือกเป็น สิบแปดจุดเจ็ดห้า Ether นะครับ โอเค ผมเคยส่งคำขอไปแล้ว นะครับเวลาที่นำมาวางลงไปเนี่ย มันก็จะบอกว่าต้องรออีกสามวันนะครับผมถึงจะสามารถขอเขาได้อีกนะฮะสำหรับคนใดที่แบบเคย เคยขอไปแล้วนะครับแล้วก็เลือกเงื่อนไขตามที่เขาเขากำหนดไว้เนาะอย่างเช่นนะหนึ่งวันอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องรออีกหนึ่งวันผมถึงจะหาได้ นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทวีตไปน่าจะประมาณช่วงต้นไม่ใช่ต้นปีน่าจะมาวันที่สามนะครับผมเคยทวีต ตรงส่วนของ address ไปรอบนึงนะฮะ แล้วก็ทำการส่งคำขอเนาะก่อนที่เว็บมันจะออฟไลน์นะครับเพิ่งได้มา ทีนี้พอพอได้มาแล้วเนี่ยนะครับผมมาหาอีกรอบนึงมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าเราเคยขอเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้น status แบบนี้บอกนะครับว่าต้องรออีกช่วงประมาณนู่นนี่นั่นถึงจะหาได้ นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาผมก็เพิ่งขอขอไปอีกรอบนะฮะเอาไปใช้งานอีกบัญชีหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับคนใดที่เพิ่งใช้งานครั้งแรกเพิ่งทวีตครั้งแรกนะครับและอยากจะหา Faucet เข้าไปใช้งานภายใน Account นะครับมันก็จะไม่ขึ้นแบบของผมนะมันก็จะ ทำการส่งเหรียญดังกล่าวเนี่ยเข้าไปที่บัญชีของเราได้เลยนะครับนี่ถ้าใช้ผ่าน Twitter นะเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นบัญชี Twitter ของเรา อ่าอันนี้ก็คือวิธีการหานะครับและก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังด้วยนะครับ เวลาที่เราเลือกตัวเลือกเนี่ยอย่างเช่น เอ่อเราอยากจะให้เขาส่งมาทีละสามอีเทอร์ต่อแปดชั่วโมงใช่ไหมเราก็ต้องรอนะครับ รออีกแปดชั่วโมงเราถึงจะสามารถขอได้แต่ว่าของผมเนี่ยเคยขอไป สิบแปดอีเทอร์นะครับผมก็ต้องรออีกสามวันเนาะถึงจะสามารถขอได้อีกนะครับไม่ใช่ว่าจะสแปมขอได้รัวๆนะฮะ อ่าอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ บางคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่เราหา หาเหรียญเข้าบัญชีแล้วก็นำไปรันใน Rinkeby Test Network เนี่ย ถ้าหากว่าเราหาได้จริงๆเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไอ้ตัว Twitter ของผมเนี่ยผมบอกว่าผมเคยขอไปเลยเนาะแต่จริงๆผมมีอีก Twitter หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหาหาใหม่อีกรอบ ผมจะไปใช้ Twitter อีกอีกบัญชีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือ เข้าไปที่ส่วนของตัว MetaMask นะครับแล้วก็เลือก Rinkeby Test Network แล้วก็ทำการคัดลอก address ของบัญชีที่เราต้องการที่จะให้โอน เหรียญ เข้ามาใช้ภายในบัญชีนะครับของผมเป็นบัญชีที่สามใช่ไหมก็ทำการคัดลอกมานะครับจากนั้นก็ไปทวิตเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ผมใช้ อีกบัญชีนึง นะครับแล้วก็ทำการ วางตัว address ดังกล่าวนะครับแล้วก็ทำการทวีตอันนี้ผมตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าก็ทำการทวีตไป นะฮะเมื่อทำการทวีตเรียบร้อยนะครับนี่เป็นบัญชีที่ยังไม่เคยขอ เหรียญเข้าไปทำงานในบัญชีเลยนะครับก็คือยังไม่เคยส่ง Account ตัวนี้ ไปที่ตัว faucet dot Rinkeby นะครับเพราะฉะนั้นมันจะสามารถส่งเหรียญเข้าไปในบัญชีที่สามได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเคยใช้ ตัว Twitter ตัวใดนะครับแล้วว่าเคยใช้บัญชีของ Twitter ตัวใดเคยขอไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันครบระยะเวลาที่กำหนดนะครับเราถึงจะสามารถขอได้อีกนะครับแต่ว่าบัญชีตัวนี้ผมยังไม่เคยขอเนาะ อ่าผมก็จะใช้บัญชีตัวนี้นะครับแทนบัญชีตัวเดิมที่ผมเคยขอไปก่อนหน้านี้นะครับอ่าทำการคัดลอกครับคัดลอกที่อยู่ของทวีตดังกล่าวมาครับแล้วก็นำเอา social network ยู อาร์ แอล หรือว่าตรงส่วนของลิงก์ทวีตดังกล่าวครับเข้ามาใส่ในนี้ นะฮะ ตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูเลยในส่วนของ Account ที่สามของผมครับที่รันอยู่ใน Rinkeby Test Network ยังไม่มีเหรียญวิ่งเข้ามาเลยนะฮะ ผมจะทำการขอขอเหรียญนะครับก็ทำการกดวาง และก็เลือกนะครับอยากจะได้สิบแปด Ether ต่อสามวันนะครับก็คือทุกๆสามวันเนี่ยผมสามารถที่จะขอ จำนวนเหรียญสิบแปด Ether เข้าไปในบัญชี บัญชีดังกล่าวได้นะครับก็กดเลือกตัวนี้ไปนะฮะแล้วก็ทำการ verify นะครับ พวกสะพานใช่ไหมหาดูสะพานก่อน กด verify นะครับปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะบอกว่าตอนนี้เราได้ทำการส่ง ส่วนของ เหรียญนะครับจำนวนสิบแปด อี ที เอช เข้าไปในบัญชีที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับผ่าน Twitter ของคนนี้นะครับมันก็จะมีรายการบอกด้วย อันนี้ก็คือวิธีการหา เหรียญเข้าไปใช้งานในบัญชีนะครับอันนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะเราสามารถที่จะหาได้อีกครั้งเพื่อผ่านไปอีกสามวันนะครับถ้าผมอยากจะหาอีกรอบนึงนะครับมันก็จะขึ้นบอกว่าเห็นไหมต้องรออีกสามวันนะคุณถึงจะสามารถ หาเหรียญเข้าไปในบัญชีได้นะครับเพราะว่าตรงส่วนของ อ่า public address ที่เราเคยทวิตเอาไว้เนี่ยมันเคยถูกส่งเหรียญไปแล้วนะครับตาม ระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็คือสิบแปดเหรียญต่อสามวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องผ่านอีกสามวันผมจะสามารถหาหาเหรียญเข้าไปเพิ่มได้นะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมาดูครับมาทำการตรวจสอบก็คือให้เข้าไปที่ตัว MetaMask ครับ ในบัญชีที่สาม นะครับมันก็จะมีจำนวนเหรียญวิ่งเข้ามาแล้วก็คือ สิบแปดจุดเจ็ดห้า อี ที เอช เห็นไหม อันนี้ก็คือวิธีการหาครับง่ายๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นรูปแบบของ Facebook นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเพราะว่า ผมเคย โพสต์นะครับโพสต์ Facebook ไปแล้วโดยใช้ตัว Public Address นั่นแหละนะครับเอาไปโพสต์ที่ Facebook แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ทำการคัดลอกเอา ยู อาร์ แอล ที่อยู่ใน Facebook นี่เอามาใส่ในนี้ปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ไม่สามารถที่จะที่จะใช้งานได้นะครับก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็น Twitter ดีกว่า นะครับสำหรับคนใดที่มี Twitter อยากจะลองหา เหรียญหรือว่าหา Faucet นะครับสำหรับนำมา ทดลองใช้ภายใน network ของตัว Rinkeby ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้ นะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขก็คือ เราต้องมีบัญชี Twitter ใช่ไหมถึงจะสามารถทวีตได้แล้วก็นำเอา ยู อาร์ แอล ของทวีตดังกล่าวเนี่ยเข้ามาใส่เพื่อที่จะขอเหรียญนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของการใช้งานตัว Faucet Rinkeby นะครับในการหาเงินหรือว่าหาเหรียญเข้า Wallet ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับอันนี้มันจะถือว่าเป็นจำนวนเงินก้อนเลยนะ ทีละสาม Ether เจ็ดจุดห้า Ether สิบแปดจุดเจ็ดห้า Ether อะไรมันถือว่าเป็นเงินก้อนเลยนะครับถ้าเราไปใช้ ตรงส่วนของ Chainlink ใช่ไหม ก่อนเราจะได้หนึ่ง อี ที เอช เนี่ยเราต้องทำการส่ง request ไป สิบครั้งนะครับถึงจะสามารถหาได้ แต่ว่าตัวนี้เราส่งไปแค่ อ่าครั้งเดียว นะครับในที่นี้ก็คือผมเลือกเป็นแบบ maximum สูงสุดเลยก็คือ ต้องรออีกสามวันผมถึงจะสามารถ ขอได้อีกนะฮะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ลองไปเลือกกันดูบางคนอยากจะได้ทุกๆแปดชั่วโมงก็ไปเลือกเป็นช้อยตัวแรก นะครับ อ่ะก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้นะครับสำหรับใน หัวข้อนี้ในเรื่องของการใช้ Faucet.Rinkeby หรือว่าการหา Testnet Faucet เข้าไปทำงานใน Rinkeby Test Network ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม